สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิตำขนมจีนเนาะค่ะเนาะ ลงมือตำกันเลยค่ะ ตำพริกค่ะพริกสดค่ะ พริกสดค่ะ เอาพริกแห้งเนาะค่ะเนาะ ตำพริกสดพริกแห้ง เผ็ดเผ็ด ก็สิใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่บักนาวค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส นิดนึง ยั่วยั่ว ชิมเบิ่งค่ะ อืม อืม ใส่ขนมจีนค่ะ ใส่ขนมจีนลงไป แซ่บๆ จุด แต่แซ่บปะค่ะ กินตำขนมจีนนำกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แน่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ